ค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาสร้างแพทเทิร์นแขนตัวนี้ให้ดูต่อจากที่เราเป็นเสื้อตัวเดียวกับคอ คอแหลมตั้งค่ะ แล้วต่อใต้อกค่ะ เราจะมาสร้างแขนให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นแขนจีบหัวไหล่แล้วก็รูดปลายแขนกุ้นค่ะ เราสร้างค่ะ แขนเราลงจากริมกระดาษหกเซน ตีตรงค่ะ การหาหัวแขนนะคะ หัวแขนต้นแขนค่ะ ได้ยี่สิบแปด เราบวกหลวมแปดเซน ก็เท่ากับสามสิบหกหารด้วยสี่ ก็เท่ากับเก้า เราตีตรงกันก่อนค่ะ เราช่วงตรงนี้ค่ะที่เราหาได้ก็คือเก้าเซน เราตีเลยค่ะ ทั้งสองแถบ ค่ะ พอเราได้แล้วเราหาหัวแขนค่ะ หัวแขนโด่งขึ้นสี่เซน ตรงจุดนี้ก็เป็นแนวสี่เหลี่ยมนะคะ เก้าเซนเหมือนกัน พอเราได้แล้วเราลงท้องแขนสองเซน ชิ้นหลังลงเซนครึ่ง ชิ้นหน้าตรงกรอบนี้เราแบ่งครึ่งนะคะ เก้าเซนแล้วก็ได้สี่เซนครึ่ง แบ่งครึ่ง ตรงจุดนี้หัวแขนค่ะ ตีเลสเลยค่ะ ค่ะ พอได้แล้วหัวแขนเราแบ่งครึ่งนะคะ ตรงจุดนี้ นี่ค่ะ เราได้สิบสองเซนเราแบ่งครึ่ง หัวแขนโด่งขึ้นเซนครึ่ง นี่เหมือนกันค่ะ เราได้สิบครึ่งก็ได้ห้าจุดสอง เราแบ่งครึ่ง โด่งขึ้นหนึ่งเซน ช่วงท้องแขนชิ้นหลัง เราหารสามแบ่งสามเลยนะคะ ลงหนึ่งเซน ท้องแขนชิ้นหน้าแบ่งสามช่วงเหมือนกันค่ะ ลงเซนครึ่ง พอเราได้แล้วเราวาดหัวแขนเลยค่ะ นี่ค่ะ ท้องแขน ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาพับค่ะ ส่วนตรงนี้ กลิ้งเป็นท้องแขนเลยค่ะ นี่คือท้องแขนชิ้นหน้า พับชิ้นนี้เหมือนกันค่ะ กลิ้งท้องแขนชิ้นหลัง ค่ะพอเราได้แล้ว เราตีตรงจุดนี้นะคะตีตรง แล้วเราก็ แต่งเส้นตามแนวที่เรากลิ้งออกมาเลย ค่ะ เราจะดูความยาวของแขนนะคะความยาวตัวนี้แขนสามส่วนแล้วต่อรูดนะคะแขนยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณสี่สิบเซน ตีตรงเลยค่ะ การช่วงต่อนะคะช่วงต่อที่เราจะต่อต่อช่วงรูดข้างล่างค่ะเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ยี่สิบสองเซนนะคะ จากหัวแขนลงมา แล้วตรงนี้เราตีเส้นตรงเลยค่ะ แล้วเราก็วัดท้องตรงเส้นต่อของลูกค้าก็ได้หรือถ้าเราไม่ได้วัดเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง เราตีเข้าเลยค่ะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง พอเราได้แล้วตรงจุดนี้นะคะปลายแขนเราตีตรงเลยค่ะ ตีตรง ค่ะเราก็จะมาตัดออกนะคะคือการแยกที่เราจะแยก ชิ้นล่างเราตีได้เลยค่ะเราก็แยกตามนี้เลยค่ะสี่ส่วน หนึ่งสองสามคือคือส่วนข้างด้วยค่ะ เราตัดเลยนะคะ ตัดตรงนี้เลยค่ะ ชิ้นล่างเราเอาไว้ก่อนนะคะ ชิ้นบนจะเป็นจีบหัวแขน ตรงนี้ค่ะเราจะลงจากจุดนี้ลงหนึ่งเซนเราตีเลยค่ะทั้งสองแถบ แล้วเราก็จะมาตัดนะคะ ตัดแยก ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราขีดเส้นตรงเราหากระดาษมาแยกหัวแขนเลยค่ะ จะเป็นแขนจีบ ข้างละสองจีบ หัวแขนเราทำจีบข้างละสองจีบนะคะก็คือจีบละสองเซนครึ่งก็ข้างละห้าเซน เราแยกเลยค่ะห้าเซน เราติดข้างล่างก่อนค่ะให้เรียบร้อย นี่ค่ะห้าเซนเราตรงจุดนี้เลย แถบนี้ก็ห้าเซนเหมือนกันค่ะ ติดสกอตเทป พอเราได้เราตัดหน่อยนึงนะคะ จะทำให้เราทำง่ายขึ้น หัวแขนนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ ตัวนี้เราตีตรงเลยค่ะ ตรงนี้เราหาจุดนี้ก่อนนะคะ พอหัวแขนเราจะไม่โด่งขึ้น ตัวนี้จะเป็นแขนแบบเรียบๆ แขนจีบเรียบๆ เราก็วาดเลยค่ะ วาดให้โค้ง พอเราได้แล้ว เราจะมาดูการทำจีบกันต่อนะคะ จีบ เกณฑ์เลยค่ะ ตรงเนี้ยสองเซนครึ่ง สองเซนค่ะ ห่างสองเซนทั้งสองแถบเลย พอเราได้แล้วเราตีเลยค่ะ ตีตรง ทั้งสองแถบเลยนะคะ จีบยาวสามเซนครึ่ง จีบใหญ่สองเซนครึ่ง เราตีเฉียงมาเลยค่ะ ที่จีบ แล้วจีบต่อไปห่างสองเซน ช่วงจุดนี้นะคะ จีบใหญ่ จีบช่วงห่างค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองครึ่งถึงสามเซน ความยาวจีบยาวถึงสามเซนครึ่ง จีบใหญ่สองเซนครึ่ง แถบนี้ก็เหมือนกันค่ะ จีบยาวสามเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ ช่วงจุดปลายเกตปลายจีบนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณห่างอยู่เกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่ง จีบห่างสองเซน เราตีเลยค่ะ จีบยาวสามเซนครึ่ง จีบห่างสองเซนครึ่ง เราตีได้เลยค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็จะมาจับจีบตัดกันเลยนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เรามาตัดเลยค่ะ ตัดตามหัวแขนนะคะ นี่ค่ะ คือหัวแขนจีบที่เราทำสำเร็จแล้ว เราจะมาดูชิ้นล่างกันต่อ ค่ะ ชิ้นล่างที่เราจะตัดนะคะ ตัดแยก เราหากระดาษมาหนึ่งชิ้น เราทบเลยค่ะ การแบ่งจีบนะคะ เราจะ เราจะเอามาตรงจุดนี้แค่ครึ่งเดียวค่ะ ชิ้นล่างค่ะ เอาครึ่งเดียว ตรงนี้คือส่วนชิ้นหน้า นี่คือส่วนส่วนชิ้นหลัง เราเอาส่วนของชิ้นหน้ามาค่ะ เราจะมาแบ่งนะคะ แบ่งครึ่งเป็นสี่ส่วน ค่ะ เราได้แล้ว ตรงนี้เลยคือเราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะ เราตัดเลยค่ะ นี่คือปลายแขน ปลายแขนนะคะ ตัดค่ะสี่ส่วน นี่คือกระดาษนะคะ เราก็จะมาเลยค่ะ เราก็จะมา มาแยกกันเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตรงจุดแรกที่เราจะแยก ตรงจุดนี้นะคะ เราคือตรงหัวแขน ตรงปลายแขนตรงจุดนี้นะคะ เราจะเข้าจากริมสามเซน ส่วนแรกค่ะ ส่วนที่สองก็สามเซนเหมือนกันค่ะ เราจะแยกสามเซนตลอดเลยค่ะ สามเซนค่ะ พอเราได้แล้วเราก็ตามนี้เลยค่ะ เราติดสกอตเทป คือนี่คือส่วนชิ้นข้างนะคะ ข้างเราออกสามสีเหมือนกันค่ะ เราตีจากเส้นต่อนะคะ ตีเฉียงมาสามเส้น ตัวนี้คือจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ เราจะเราตีโค้งก่อนค่ะ เราจะทำให้ ตรงนี้คือเป็นกระทุ้งลงมานะคะ คือเป็นแบบว่าหย่อนลงมา คืออยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซน ตัวนี้เราทำด้วยค่ะ จะทำให้กุ้นสวยนะคะ เราวาดเลยค่ะ วาดโค้ง โค้งมาตรงเส้นข้างนี่เลยค่ะ ค่ะ เราได้แล้ว ตรงจุดนี้เราก็แต่งนะคะ แต่งให้โค้ง เราตัดได้เลยค่ะ ค่ะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ แนวที่เราจะทำเดินลูด คือตรงนี้คือจุดกลาง ตรงนี้ค่ะ คือแขนที่เราได้ คือแขนตัวนี้ เราก็จะมาเข้าเลยค่ะ เข้าแขน ค่ะ ตรงนี้เข้าได้เลย ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ แขนตัวนี้จะเป็นรอยต่อ ตรงจุดนี้ก็คือการเราจะลูดค่ะ เดินลูดตรงนี้ ลูดชาย เดินลูดชาย ก็จะเป็นแขนจีบ แล้วก็ลูดชายค่ะ ค่ะ นี่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ตามแบบค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยค่ะ